สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชั้นป .6 นะครับที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้พบกับคุณครูธนพล นาคประดิษฐ์หรือคุณครูไมโลนะครับคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมันก็จะอยู่ในวิชาพละศึกษานะครับถ้าเราเปิดเรียนได้นะครับเราก็จะไปเรียนวิชาภาคปฏิบัติกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับเรายังเรียน อยู่บ้านอยู่นะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนมีกิจกรรมนะครับให้ทำอยู่ที่บ้านนะครับวันนี้เราจะมาเรียนมาดูเนื้อหากันนะครับว่าหลักการเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีอย่างไรบ้างนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ใน ท้ายคลิปนะครับคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำนะครับให้นักเรียนทำอะไรเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนเมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วนักเรียนก็ต้อง มีการทำการเคลื่อนไหวร่างกายได้นะครับรู้หลักการเคลื่อนไหวว่าเราควรเคลื่อนไหวร่างกายแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูในสไลด์ต่อไปกันเลย หลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ สาระสำคัญของมันก็คือนะครับ การเข้าใจหลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับจะทำให้สามารถปรับปรุงการเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของตนเองและผู้อื่นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การเคลื่อนไหวตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ นะครับในชีวิตประจำวันนะครับเราต้องทำกิจกรรมต่างๆซึ่งล้วนต้องใช้การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับการเรียนรู้หลักการเคลื่อนไหวร่างกายที่ถูกต้อง จะทำให้กิจกรรมต่างๆนั้นเนี่ย ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่เกิดอันตรายกับอวัยวะต่างๆของร่างกายเราด้วยนะครับ การเคลื่อนไหวของร่างกาย เกิดจากการทำงานประสานกันของระบบอวัยวะได้แก่ระบบประสาท ระบบโครงสร้างหรือระบบกระดูก และระบบกล้ามเนื้อดังนี้ 1. ระบบประสาทเป็นส่วนที่ควบคุมสั่งงานให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยและกระดูกเกิดการเคลื่อนไหวตามต้องการ 2. ระบบโครงร่างหรือระบบกระดูก เป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายคงรูปช่วยรองรับน้ำหนักตัว และบังคับร่างกายให้เกิดการเคลื่อนไหวได้ 3. ระบบกล้ามเนื้อ เป็นส่วนที่ห่อหุ้มกระดูกและมีการหดหรือคลายกล้ามเนื้อทำให้เกิดแรงบังคับให้ระบบโครงร่างหรือระบบกระดูกมีการเคลื่อนไหวตามต้องการ เมื่อเราต้องการเคลื่อนไหวสมอง จะรับความรู้สึกเกิดความคิด และมีคำสั่งผ่านเส้นประสาทไปยังกล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อลายนะครับ ให้ทำงานโดยการเกร็งหรือหด ตัว ของกล้ามเนื้อทำให้เอ็น กระดูกข้อต่อและกระดูกโครงร่างเคลื่อนที่ร่างกายจึงเกิดการเคลื่อนไหวนั่นเอง 2นะครับ หลักการเคลื่อนไหวร่างกาย หลักการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับที่มีความสำคัญในการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะครับได้แก่การรับแรงการรับแรงจะมีการทำกิจกรรมแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในสไลด์ต่อไปการใช้แรงนะครับการใช้แรงเราจะควรจะใช้แรงแบบไหนอันไหนคือการใช้แรง นะครับ และความสมดุล การเรียนรู้หลักการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องนะครับแนะนำไปประยุกต์และ ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจะช่วยพัฒนาการเคลื่อนไหวให้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปดู หัวข้อที่1กันเลยนะครับ2.1 นะครับการรับแรงการรับแรงคืออะไรก็คือการจัดวางตำแหน่งของอวัยวะให้อยู่ในลักษณะที่เหมาะสมนะครับกับกิจกรรมที่ปฏิบัติเพื่อลดแรงปะทะของร่างกายกับอากาศและแรงโน้มถ่วงขณะเคลื่อนไหวนะครับเช่นการเอนหัวไปข้างหน้า ขณะวิ่งกระโดดลงสู่พื้นด้วยสองเท้านะครับการรับสิ่งของที่มาจากการขว้างหรือการโยนการใช้เท้ารับน้ำหนักตัวขณะเดินนะครับ2.2 ก็คือการใช้แรงนะครับการใช้แรงคืออะไรก็คือการที่ร่างกายเนี่ยออกแรงกระทำต่อวัตถุเพื่อให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ออกไปนะครับเช่นอะไรการดัน ผลัก ดึงการดึงนะครับการเหวี่ยง การตีการโยนการมงนะครับ มาดูการดันก่อนก็คือการดันก็คือเหมือนเราดันออกแรงก็คือดันโต๊ะออกไปนะครับดันโต๊ะออกไปนะครับก็คือ สองก็คือการผลักออกไปเหมือนอาจจะผลักลูกบาสเกตบอลลูกแชร์บอลนะคือการผลักดึงอะไรอาจจะ ดึงเก้าอี้นะครับ ดึงเพื่อนนะครับคือออกแรงเหวี่ยงนะครับการเหวี่ยงก็คืออาจเช่นอะไรการเหวี่ยงขาเตะลูกฟุตบอลนะครับอย่างเช่นในภาพนะครับ การตีก็คือการตีกอล์ฟประมาณนี้นะคือยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับนี่คือการใช้แรงนะครับต่อไป 2.3 นะครับความสมดุลก็คือการถ่ายเทน้ำหนักตัวนะครับไปสู่อวัยวะที่เป็นจุดรองรับนะครับน้ำหนักหรือฐานเพื่อให้ร่างกายมีจุดศูนย์ถ่วงสามารถเคลื่อนไหวโดยไม่เสียการทรงตัวนะครับไม่ล้มและอยู่ในลักษณะที่ต้องการเช่นการถีบจักรยานเราต้องรู้จักการทรงตัวเนาะนะครับการสมดุลการเล่นสเก็ตนะครับเล่นยังไงไม่ล้มก็ต้องมี สมดุลนะครับเล่นไม่ล้มการเดินลงจากภูเขานะครับโดยที่ไม่ล้มและการเดินบนสะพานไม้เล็กๆก็คือเหมือนเราทรงตัวนะครับไม่ล้ม นี่คือ3อย่างนะครับก็คือการรับแรง การใช้แรงแล้วก็ความสมดุลนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับคุณครูจะมี คลิปวิดีโอนะครับจากครูเอ็มเต็มร้อยนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ดีนะครับ ก็เลยหยิบมาให้นักเรียนดูนะครับเกี่ยวกับอาจจะมียกตัวอย่างการรับแรงการใช้แรงแล้วก็ความสมดุลให้นักเรียนดูนะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปชมคลิปวิดีโอจากครูเอ็มเต็มร้อยกันครับ
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูสุริโยชานาอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายโดยการรับแรงการใช้แรงและการรักษาความสมดุลพร้อมแล้วไปเริ่มฝึกกันครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยการรับแรงการใช้แรงและการรักษาความสมดุล การรับแรงการใช้แรงและความสมดุล เป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่สร้างความแข็งแรงความอ่อนตัวการยืดตัวและความคล่องตัวของกล้ามเนื้อและข้อต่อ การฝึกการเคลื่อนไหวในลักษณะการรับแรงการใช้แรงและความสมดุลอย่างถูกวิธี จะช่วยในการเคลื่อนไหวร่างกายในการเล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน ที่ต้องรับแรงใช้แรงหรือการรักษาสมดุลในการทรงตัว ทั้งขณะอยู่กับที่และเคลื่อนที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยครับ ต่อไปเรามาดูการรับแรงนะครับการรับแรงเป็นการจัดตำแหน่งของร่างกายให้อยู่ในลักษณะท่าทางที่เหมาะสม กับกิจกรรมเพื่อช่วยลดแรงปะทะจากการกระแทกทั้งในแนวระนาบและแนวแรงโน้มถ่วง แรงของโลกที่กระทำต่อวัตถุเช่น สิ่งของตกจากที่สูง ที่เกิดในขณะปฏิบัติกิจกรรมเช่นการรับลูกบอล การถือของการย่อเข่าขณะลงสู่พื้นจากการกระโดดครับ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการรับแรงกันครับ การรับแรงในชีวิตประจำวันนะครับ เช่น อย่างที่หนึ่งนะครับ การเดินครับ เป็นการรับแรงจากน้ำหนักตัวของเรานะครับ การวิ่งก็เช่นเดียวกันครับ เป็นการรับแรงจากน้ำหนักตัวของเราในการก้าวเท้าลงสู่พื้น การรับแรงจากการถือสิ่งของครับ การแบกถังน้ำครับ การสะพายกระเป๋า เป็นการรับแรงจากน้ำหนักของกระเป๋าครับ ต่อไปเป็นการรับแรงโดยการใช้ทักษะทางด้านกีฬาครับ ให้นักเรียนดูการจัดระเบียบทางด้านร่างกายก้าวเท้าออก ย่อเล็กน้อย แขนพร้อมที่จะรับลูกเพื่อผ่อนแรง และสามารถเล่นต่อได้ครับ การรับบอลจากการยิงประตูครับ การรับบอลด้วยเท้าผ่อนแรงและควบคุมลูกบอลครับ ต่อไปเป็นการใช้แรงครับ การใช้แรงเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในลักษณะต่างๆ เพื่อทำให้วัตถุหรือตัวเราเกิดการเคลื่อนไหว ตัวอย่างเช่น การขว้างลูกบอลเป็นการส่งแรงจากการเคลื่อนไหวของหัวไหล่ ข้อศอก และแขนไปยังลูกบอลทำให้ลูกบอลเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของแรง ซึ่งระยะทางที่ได้จากการขว้างขึ้นอยู่กับแรงที่ใช้ มุมของการขว้าง และรูปร่าง หรือขนาดของวัตถุที่ขว้างครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของการใช้แรงในชีวิตประจำวันกันครับ ตัวอย่างที่ 1 การเข็นรถครับ การดันรถครับ เป็นการใช้แรงบริเวณส่วนแขนและหัวไหล่ และใช้เท้าที่ช่วยในการดัน จะสังเกตเห็นว่ามีเท้านำและเท้าตาม เพื่อที่จะได้ออกแรงให้ได้มากที่สุดครับ การดึงสิ่งของครับ การโยนสิ่งของให้เพื่อนครับ ต่อไปเป็นการใช้แรงในทักษะทางด้านกีฬาครับ ตัวอย่างที่ 1 การตีลูกเทนนิสครับ การตีลูกกอล์ฟครับ เป็นการใช้แรงจากแขนและหัวไหล่ครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า การใช้แรงในลักษณะต่างๆ จะมีเท้านำและเท้าตาม เพื่อช่วยในการส่งแรงครับ การใช้แรงด้วยเท้าครับ เป็นการออกแรงจากบริเวณส่วนล่างของร่างกาย โดยการใช้เท้าออกแรงเตะลูกฟุตบอลครับ การส่งแรงด้วยหัวไหล่จากการผลักอกออกไปครับ การแข่งขันในการดึงเชือกครับ ต่อไปเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในลักษณะที่ 3 ครับ การรักษาความสมดุล การรักษาความสมดุลเป็นความสามารถในการทรงตัว ขณะปฏิบัติกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกาย หากผู้เคลื่อนไหวสามารถจัดท่าทางในการเคลื่อนไหวให้เกิดความสมดุล ย่อมส่งผลดีต่อการเคลื่อนไหว ขณะปฏิบัติกิจกรรมไม่เกิดการเสียหลักได้ง่าย ปัจจัยที่มีผลต่อการรักษาความสมดุลของร่างกายคือ ขนาดของฐานที่รองรับ และแรงเสียดทานที่พื้นผิวรองรับครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการรักษาความสมดุลกันครับ ตัวอย่างที่ 1 เป็นท่าหกกบ ท่าออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาในกีฬายิมนาสติกครับ การทรงตัวยืนขาเดียวครับ ขั้นตอนแรกให้นักเรียนยืนด้วยเท้าขวากางแขนออก ตามองไปข้างหน้าทำค้างไว้ 10 ถึง 20 วิ ถ้าจะเพิ่มความยาก ให้นักเรียนลองหลับตา และเริ่มทรงตัวครับ ท่าต่อไปเป็นการทรงตัวบนลูกบอลครึ่งวงกลมครับ ท่านี้จะยากกว่าท่าที่ยืนทรงตัวอยู่บนพื้นครับ ท่านี้เป็นท่าแข่งขันในกีฬายิมนาสติกครับ เป็นการทรงตัวโดยใช้แขนช่วยครับ ท่าต่อไปเป็นการขับมอเตอร์ไซค์ครับ เป็นการทรงตัวเวลาเลี้ยว ท่าสุดท้ายครับ การปั่นจักรยาน เป็นการทรงตัวอยู่บนพื้นถนน โดยใช้แขนในการช่วยประคองรถ และใช้ขาในการปั่นครับ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ให้นักเรียนลองฝึกตาม และให้นักเรียนแยกครับ ว่าสิ่งใดคือการรับแรง สิ่งใดคือการใช้แรง และสิ่งใดเป็นการรักษาความสมดุลครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับครูเอ็มเต็มร้อยนะครับ ที่นำคลิปดีๆมาให้นักเรียนดูนะครับเรามาดูนะครับกิจกรรมท้ายบทเรียนกันนะครับ ที่คุณครูได้บอกเกริ่นไว้ใน ช่วงแรกนะครับ ก็คือนะครับคำชี้แจงนะครับให้นักเรียนนะครับ ปฏิบัติกิจกรรมการรับแรงว่ามีอะไรบ้าง การรับแรง การใช้แรง และความสมดุล นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนถ่ายภาพหรือวิดีโอส่งคุณครูมานะครับ การรับแรงนักเรียน ทำอะไรบ้างนะครับ การใช้แรงนักเรียน มีกิจกรรมทำอะไร การใช้แรงและความสมดุลเนี่ยนักเรียนมีกิจกรรมอะไรนะครับ 3 อย่างนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนถ่ายภาพหรือวิดีโอนะครับ ส่งคุณครูประจำชั้น นะครับ ไว้เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูประจำชั้นจะส่งให้คุณครูเองนะครับ วันนี้ก็ นักเรียนก็ได้เรียนกันอย่าง เต็มที่แล้วเนาะนะครับเดี๋ยวนะครับเรามาพบกันในคลิปวิดีโอ ต่อไปนะครับอันนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ